โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 <laughs> มารวดเร็ว อุ้ยกด ต้องกด A และก็คนเดียว แล้วก็ทดลองทดสอบ skill วันนี้จะเป็น จูไม่ดีกว่า คารินมี 3 ชุดครับ มีชุด เหยี่ยว ชุดเหยี่ยว ชุดแสงอุษา แล้วก็ชุด ปกติป่ะ แล้วก็ชุดอะไรเนี่ย ชุดเหมือนตอนที่ถูกคุมขังอยู่อะถูกโอโรจิมารุ ทดลองเนี่ยตัวทดลองของโอโรจิมารุหรือเปล่า เพราะผมมันสีชมพูนะ มา เอาชุดนี้ ไปฝึกซ้อมชุดนักโทษ ชุดนักโทษ โอเคชุดนักโทษไป ทดลองสัก3ตัว ไหน มาดูกัน โจมตี เฮีย คารินเป็นท่าตบเหรอ คารินเป็นท่าตบ เขาโจมตี นี่นะ วัวใส่ พุ่งเข้าใส่ อะไรอะไรกัน ไม่โดนจ้า คราวนี้กดลง <laughs> เป็นเตะลง เฮ้ยมานี่ คราวนี้เตะขึ้น เตะขึ้น อ๋อเป็นถีบขึ้น หลายกาดท่าที่หนึ่งสเปรย์น้ำหอม มาเลย มาโดนสเปรย์น้ำหอม ฉีด สเปรย์พริกไทย ฉีดไอ้สเปรย์น้ำหอมมัน ในการ์ตูนมันใช้สเปรย์น้ำหอมเหรอ ลบอ้าวโดนจนได้ โดนจนได้เลย เป็นสเปรย์น้ำหอมทำไมมันดู หรือคารินมันเป็นหน่วย support ใช่ไหมมันไม่ค่อยมีการต่อสู้เหรอ แล้วเป็น ulti อะ ตัดสินกันด้วยท่านี้ ฝ่ามือปากแข็ง ฝ่ามือ ปากแข็งสุดขีดคืออะไรอะฝ่ามือปากแข็งสุดขีด <laughs> เอายันไปแปะหน้าแค่นี้นี่นะ เฮือ หลบไม่ได้ ท่าพิเศษยังไม่ได้ลองท่าพิเศษเลย ชุดนักโทษ จับดิครับ จับดิคะเขย่าเขย่าแล้วถีบ <laughs> เขย่าเขย่าตัว นายนี่ไม่มีเซนส์ของนินจาเลยแต่อะไรอะ สักนิดเดียวเหรอ ถ้าจับแว่นเหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือนลูกของซากุระ <laughs> ชื่ออะไรวะ สู้สัก3ตัว อะไรกันขาผมเหมือนกันนะ เป็นตระกูลเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ตระกูลอุซึมากิ ใช่ป่ะตระกูลอุซึมากิ พุ่งเข้าชน นี่แน่ท่าพิเศษ ไม่ติดท่าพิเศษไม่ติด ไม่โดนจ้าจับ เฮ้ยอะไรอะกดจับแล้วจับไม่ได้ ผมแดงเหมือนกันเลย เฮ้ยอีกแล้วสเปรย์น้ำหอม อะไรกันเนี่ยฮะ มานี่ มานี่เลย มานี่ขอตบหน่อยสเปรย์น้ำหอม เฮ้ยโดนนะฝ่ามือตบปากแข็งนี่แน่ เอายันแปะเข้าไปที่หน้า กิ้งกลิ้ง ปาดาวกระจายเป็นคนเดียวเหรอ ปาเป็นคนเดียวเหรอ มาดูท่านี้กัน ชนนี่ชนนี่ นี่ไงนี่ไงมองไม่เห็นนะมองไม่ทันเฮ้ยซุป มันเป็นท่ากระโดดถีบ นี่ไง นี่ <laughs> ไงสเปรย์น้ำหอมเฮ้ยสเปรย์น้ำหอมสเปรย์น้ำหอม แค่นี้เหรอสเปรย์น้ำหอมไม่มีแค่นี้เหรอ เตะต่อยนี่แหละโดนสเปรย์น้ำหอมแล้วเป็นไง โดนสเปรย์น้ำหอมแล้วเป็นไง อยากโดนตบปากแข็งใช่ไหมเอาไปสเปรย์น้ำหอม มันฉีดแล้วเข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้อ นี่แน่ เฮ้ย ผมก็โดนถีบทำไมโดนกอด มานี่เลยนี่บาทา
達者なのは口だけじゃねえの。
ชุดนี้ก็ เพลินดิ เดี๋ยวไปดูอีกชุดดีกว่านะเอ้ยอีกตัวอีกสักตัว อีกสักตัว แต่ skill มันก็มีแค่นี้เนาะสเปรย์ น้ำหอมแล้วก็พุ่งเข้าใส่ ไม่พุ่งเข้าใส่แล้ว เฮ้ย ว่าไงคะ ซึมแค่นี้เอง ไม่มีอะไรแล้วแหละ เอาไปฝ่ามือ ปางตาย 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 นี่มาดูระยะกันฝ่ามือตบปากแข็ง ฝ่ามือตบปากแข็ง ตายเลย ไปดูอีกชุดดีกว่า <laughs> ชุดนี้ครับ ชุดแสงอุษาแล้วจะไปเล่นหมวดเอาจริง เอ้ยชุดนี้ก็สวย ชุดนี้น่ารัก ย่ามานี่เลย ชุดนี้ดูธรรมะทำแมงดีธรรมะทำแมงดี ฝ่ามือ ตบ เฮ้ยซุป มานี่ขึ้นข้างบนไปซะ ขึ้นข้างบนไปซะสเปรย์น้ำหอมเฮ้ยกดไม่ติดวะกดไม่ติด จับ เขย่าเขย่าแล้วที ทำไมฝ่ามือตบปากแข็งนี่มันติดยากนะ ดูดิ อะไรกันอะไรกันมาไหม มานี่ เพ <laughs> ฝ่ามือตบปากแข็ง ดูไม่ได้ เข้ามา ไม่เข้ามาเข้าไปเองก็ได้นี่แน่นี่แน่ เอาไปสเปรย์น้ำหอมจ้าสเปรย์น้ำหอมมันหยิบจากข้างหลังเห็นนะ เอ้ยเข้ามาไม่ได้เป็นไงล่ะ เอาไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน อันติจบมันจะมี cutscene ใช่ไหม จะได้ cutscene ไหม จะได้ cutscene ไหม แย่จริงๆเลย เอามานี่ มานี่โอ้โหหลบเก่งคราวนี้หลบไม่ได้แล้วหมดแล้ว ล่างหมดแล้ว เฮ้ยทำไม อึซึบเอามานี่ โหไกลไปไหมเนี่ย เฮ้อ ใจเย็น ใจเย็น ขอดูท่าปิดท้ายหน่อย
中途半端で
แกนี่มันครึ่งๆกลางๆชะมัดน่าสมเพชจริงๆ
だらしねえ。
ต่ำ <laughs> ในที่สุดก็เห็นแล้ว โอเค ให้อีกตัว
お前、忍びのセンス全くねえな。
นายนี่มัน เซอร์อะไร sense นายนี่ไม่มี sense นินจาเลยนะ3ตัว อีกตัวหนึ่ง ย่า กระโดดใส่เดี๋ยวก่อนนะกระโดดนี่แน่ นี่อุ้ยเอ้ยยายายา โดนอัดเป็นมะเขือบด คุณคุจินะเราพวกเดียวกันนะเราผมสีเดียวกันแต่คารินผมสีมันจะสว่างกว่านะ คุจินะเหรอสเปรย์น้ำหอม เข้ามาค่ะ ชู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 
離れない。
เพโหพะกระทืบกระทืบค่ะ
ぼさっとしてんじゃ
กระโดดเตะ กระโดดเตะ
離れないと。
มาค่ะ
これで
ท่าตบ
決めてやる。
ท่าตบบอลเล่บอล เปงโดนกระทะกับ ไม่ work เลยอ่ะไอ้ท่าสเปรย์อ่ะเนี่ย หรือว่าเราใช้ จังหวะไม่ดี จะกอดหนูเหรอคะจะกอดหนูเหรอคะสเปรย์ หมดจับนี่แน่เขย่าไปไกลๆมา ฝ่ามือตบยันฝ่ามือตบยันยังไงล่ะ
だらしねえ。
บุ้ม เจ็บไหมเจ็บไหมสเปรย์น้ำหอม นี่ไงนี่ไงสเปรย์น้ำหอม อะไรเออ นี่นี่ ช้าอย่าแปลงร่างเรายังไม่แปลงตอนนี้เรายังไม่แปลงโหเสื้อผ้าขาดลุ่งริ่ง
うまくいったぜ。
ไปได้สวยเลย <laughs> เดี๋ยวปั๊มเมย์อีกคนหนึ่ง มิสซึคังเงะอีกคนหนึ่ง คล่องแล้วนะรู้สึกว่าคล่องแล้วคราวนี้เข้ามือแล้วคาริน คารินเข้ามือแล้ว นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะสเปรย์น้ำหอม นี่แน่ นี่แน่ ฝ่ามือ ตบฝ่ามือตบเพีย
だらしねえ。
บุมอ๋อสเปรย์น้ำหอมมันได้ไอ้นั่นไง debuff อุ๊ย อุ๊ยเห็นว่า debuff ที่มิซึคาเงะติดเต็มเลย นี่ไง เดี๋ยว debuff ใส่ สเปรย์น้ำหอม นี่สเปรย์น้ำหอมเห็นหน้าเห็นหน้าติด debuff ติด debuff ครับสเปรย์น้ำหอมกริ๊งกริ๊ง มาค่ะ หมดค่ะ นี่ไงถีบถีบ ฮึซึบนี่ค่ะตีบกากู้
達者なのは口だけじゃねえ。
จบแล้วไป หมดเอาจริงดีกว่าเราบอกแล้วเขาเอาสู้แค่3ตัว ไปออกตอนนี้ไม่ได้ด้วยนี่เลย เน่คารินหมวดเอาจริง ชุดนี้ไปแล้วนี่คราวนี้จะชุดนี้ครับชุดเอาจริงหน่วยเยียว แต่ skill มันไม่หวือหวา skill ไม่หวือหวาเลย skill เดียวๆสเปรย์น้ำหอมติด debuff สเปรย์น้ำหอมติด debuff กระโดดเข้าใส่ มาสิมาสิ ไม่โดน อื้อหือกาลามันเร็วเว้ยเฮ้ย มันเร็วจังวะเฮ้ย ชาร์จกริ๊งกริ๊ง เอากลับไป ระเบิดพลัง ไหนมาดูร่างนี้สิ
興奮してきた。
แค่นี้ ไหน มาดูดิแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองอ่ะโธ่ ไหมขึ้นข้างบน ตาม skill มันมีแค่นี้เองเหรอยังไม่ได้กด skill นะแค่ลองเตะต่อย ปะโถเอ้ยมีแค่นี้เอง นึกว่าระเบิดพลังจะโหดเหี้ยมอำมหิตสเปรย์น้ำหอม เฮ้ยน้ำหอมมันกันป้องกันหรือเปล่า เฮ้อพุ่งเข้าไปหาเฉย ให้ตายเถอะ กาละโดนตบสักหน่อยเป็นไงโดนตบสักหน่อย
中途半端でみっともねえんだよ
<laughs> แกนี่มันครึ่งๆกลางๆชะมัดน่าสมเพชจริงๆยันแปะหน้า
てめえは。だらしねえ。
เฮ้ยรู้สึกดีบัฟ มันลดความเร็วเหรอแล้วก็ติดพิษ
達者なのは口だけじゃねえのか。ああ？
เก่งแต่ปากละมั้งเนี่ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เอ้ยพอหมดเอาจริงแล้ว เริ่มรู้สึกดีกับสเปรย์ พอเห็นว่ามันติด debuff มานะ เดี๋ยวดู debuff ใหม่ ไหน เอาไป ลดเกาะลดเกาะด้วย ฮึฮึฮึกระทืบลงดิน จับนี่แน่ไม่สำเร็จ แวบสเปรย์น้ำหอม สเปรย์น้ำหอม นั่นแหละดีมากโดน เฮ้ยหยุดหยุดหยุดแฟบ อ้าว กดหายตัวแล้วทำไมมันไม่หายตัวล่ะจ๊ะ ลุกขึ้นมาคาริน หารัง จับอุ้ยไกลไป ไกลไป ชาร์จก่อนชาร์จเองก่อนอ๋อ อย่าชาร์จนาน อย่าชาร์จนานเกาะแตกแล้วสเปรย์น้ำหอม ทำไมกดมันติดยากจังวะเฮ้ย อย่าชาร์จสเปรย์น้ำหอม เอาไป ไม่เข้ามาแล้วจ้า
なんだそれ。
เฮ้ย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  ระเบิดพลังดีกว่า ระเบิดพลัง คราวนี้แหละ เฮ้ย สเปรย์น้ำหอมฉีดแรงสุดขั้ว มันฉีดก็แค่ debuff ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเสียเลือดด้วย ไม่นะ สเปรย์น้ำหอมปีส แย่แล้วแย่แล้วเล่นเยอะเล่นเยอะไปหน่อยจะตายเอา กลับคืนล่าง
しばらく無理はできないな。
กลับคืนล่างแล้วเฮ้ยถอยแป๊บ นี่นะ เอายังเตะอยู่เลย รอก่อน รอก่อน โจมตีผมจะตาย คารินจะตายแล้ว ต้องรีบปิดฉาก
こいつ
อะไรนะหมอนี่
忍び失格だろ。
ขาดคุณสมบัติลินจาชัดๆเล่นเยอะปล่อยสเปรย์เยอะไปหน่อย เฮ้ยสเปรย์มันฉีดไกลขึ้นเยอะเลยอ่ะ มันเป็นลินจา เน้นอาวุธนินจาเหรอ
さっさと決めちまおうぜ。
ไหน ฮึส อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไอตัวนี้มันก็มีหลบเฮ้ย หลบอะไรแนวตรง บ้าบอจะตายเอาเนี่ย เลือดหลอดเหลือง จะแดงเอา หยุดหยุด สเปรย์ ซึม นี่แน่ นี่แน่ ตาม ตามกระโดดถีบขาคู่
ぼさっとしてんじゃねえ。
กระโดดถีบขาคู่
ぼさっとしてんじゃね
กระโดดถีบขาคู่ ไงล่ะไงล่ะกริ๊ง
え。いい香り。
โอ้โหสเปรย์มันใกล้นี่หว่าลืมไป ฮึ ใจเย็น ใจเย็นขอระเบิดพลังก่อนต้องโดนนะ ต้องบนสเปรย์ชุดใหญ่ ฮึสเปรย์ชุดใหญ่รู้จักไหมนี่แน่ ฮึ ไม่โดนสเปรย์ระยะไกลซึม ชาร์จพลังแล้วเข้าไปหา เตะเตะต่อย เอ้ยโดนกลับ บ้า หมดหมดสเปรย์หมดอุ้ยหมดคราวนี้ก็คราวนี้ห
無理はできねえな。
มดเกลี้ยงเลยจับโอ้โหโดนกลับแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วงานเข้าแล้ว ไม่เอาแล้ว อะไรเฮ้ยซึบอันติเหรอชาร์จพลังก่อน เฮ้ยชาร์จก่อนชาร์จก่อน ลูกโป่งช่วยข้าด้วย มาโดนตบสักหน่อย จะได้รู้สำนึกเอ้ย นี่แน่ เอ้ยเกือบโอ้ยลุ้นสุดๆ
達者なのは
<laughs> ทำไมเล่นจะตายเอาเนี่ย
口だけじゃねえのか。ああ？
อุตส่าห์พยายาม ฉีดสเปรย์ดีๆแล้วนะ สเปรย์ไล่ยุง เอาดีๆโอ้โหนั่นท่านจูเซนนี่ยิ่งยากเลย เฮ้ยท่านจูเซนทำอะไรโอ้โหตายแล้ว กระโดดตบท่านจูเซนไม่สำเร็จ ฮึซึบกระโดดตบท่านจูเซน ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จจ้า เฮือไม่นะ ไม่สำเร็จ เฮือตายเถอะตายเถอะ ท่านจูเซนเป็นอย่างนี้แปลงร่างมาทำไม กระเด็นไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยล็อก โอ้โหท่านจูเซนรัวเลยไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้วชาร์จ ชาร์จชาร์จ ท่านจูเซนทำไมเหรอทำไมเหรอสเปรย์ มังกร ใจเย็น มังกรอีก ท่านจูเซนช้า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 เราจะเผด็จศึกด้วยท่าไม้ตาย ระเบิดพลัง มานี่ มานี่ นี่แน่สเปรย์ระยะไกล โดนสเปรย์ระยะไกลขอชาร์จพลังก่อน debuff ไปทีนึงเอง debuff ไปทีนึงเอง หมดแล้ว ฮึซึบเกือบโดนสเปรย์ระยะใกล้ เฮ้ย
おっと。
เข้ามาหาหนูทำไมคะ เข้ามาหาหนูทำไมคะ มาคาถาไม้เหรอคาถาไม้เหรอ
達者なのは口だけじゃねえ。
ทำไมคารินมันเหนื่อยอย่างนี้หรือว่าคารินมันเน้นระยะใกล้วะเฮ้ยถึง โหดเหี้ยมอำมหิตจัง แล้วเราจะสู้ซาสึเกะได้ไหมเนี่ย ไหนซาสึเกะ ซาสึเกะกระเด็นไปก่อน มาดู ulti ใส่ซาสึเกะสิ โอ้โห ulti ซาสึเกะ ulti โอ้โหเกือบโดน นี่ไงซาสึเกะโดน ulti เราแล้ว อ้าว ไม่ระเบิดซาสึเกะอะแต่เป็นเข้าไป ปลอบใจ เข้าไปปลอบใจซาสึเกะทำไม ฮะ คารินเราสู้กันอยู่ ซาสึเกะมันก็หายเก่งเว้ย หายเก่งจริงๆระเบิดพลังไปเลย ใจเย็นขอระเบิดพลังก่อน ขอระเบิดพลังก่อน ขอระเบิดพลังก่อนสิซาสึเกะใจเย็น นี่แหละเราเลือดแดงเราก็สู้ซาสึเกะได้เหมือนกัน เรา เฮ้อนี่แน่สเปรย์พริกไทย สเปรย์พริกไทยจงหลงรักฉัน ลดเกาะซาสึเกะเรียบร้อยครับคราวนี้ก็เข้าปะทะให้ซาสึเกะ ให้ซาสึเกะ ยอม ยอมไหม ยอมไหมยอมไหม
達者なのは口だけじゃねえのか。
หูยากว่ะ ทำไมคารินมันยากอย่างนี้เนี่ยสู้แต่ทีเฮ้ยดีเอ้ยสู้กับ อิทาจิเลือดเต็มหน่อย เมื่อกี้มาสู้กับซาสึเกะเลือดแดงแป๊ดเลย
さっさと決めちまおうぜ。
มา ตั้งรับ ตั้งรับตั้งสมาธิสเปรย์น้ำหอม เฮ้อสเปรย์น้ำหอมมันกันไฟไป <laughs> กันไฟสีดำไม่ได้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นกันไฟสีดำไม่ได้ เข้ามาสินะเข้ามา อีกา อีกาเหรอ เข้ามาเลยสเปรย์ เฮ้ยโดนสเปรย์เราแล้ว โดนสเปรย์เราแล้วครับ เข้าไปชิดอย่างเดียวตอนนี้ ลดเกาะเรียบร้อย ลดเกาะเรียบร้อย เอาไป
決めてやる。
มานี่จะไปไหนจะไปไหน โดนตบด้วยยัน
だらしねえ。
<laughs> อิทาจิอิทาจิ คารินไม่วิ่งเข้าไปหาอิทาจินะ คารินเอ้ยเอ้ยหลบคารินไม่วิ่งเข้าไปหาอิทาจิแต่แปะระเบิดให้ จับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวระเบิดพลังสู้ ระเบิดพลังสู้ไม่สำเร็จ ระเบิดไม่ เออโดนจับทุ่ม ตื่นขึ้นมา จังหวะนี้เยี่ยมโดนสเปรย์ โดนสเปรย์ระยะไกลสเปรย์ระยะไกลของหนู ปีส ไฟมาอีกแล้วเอาสเปรย์กับไฟชนกันเออสเปรย์กับไฟชนกันอุ้ยหมดมานาหมด นี่แน่ ไม่โดนเหรอ เข้ามาระยะนี้ลาก่อน <laughs> ลาก่อนเฮ้ยเหนื่อย
普通に歪む顔、
ใบหน้าที่บิดเบี้ยว
ゾクゾクするぜ。
ไปด้วยความทรมานช่างน่าดูจริงๆใช่ป่ะ คาริน เอาละคารินก็จบเพียงเท่านี้ครับแต่ตอนสู้กับซาสึเกะมันจะมีแอนิเมชันใหม่แปลกๆนะแสดงว่าเวลาเราสู้กับตัวละครที่ตัวละครนั้นมันไอ้นี่กันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จอยกันอ่ะ <laughs> มันก็จะมีแอนิเมชันใหม่ๆนะอ่ะไปดีกว่า เหนื่อยนะเล่นคารินเนี่ยตัดจบแบบการ์ตูนไทย